สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะมาดามกรีนหรือเพจที่ดินราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพาลูกเพจแล้วก็แฟนคลับนกมาดูรีสอร์ทขนาดเล็กตามคำเรียกร้องของลูกค้าหลายๆท่านที่อยากได้รีสอร์ทย่อมๆขนาดเล็กติดถนนนะคะ สามารถเข้าลงมาพัฒนาแล้วก็มา เออมารับเงินได้เลยนะคะ แปลงนี้เลยค่ะนกแนะนำนะคะพิกัดอยู่ตรงบ้านพริกบ้านนาของนครนายกนะคะ อยู่ติดถนนเอ่อลาดยางโยธาธิการเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าขารีสอร์ทจะประมาณนี้นะคะ แต่ตรงนี้เป็นแค่เพียงตัวอย่างนะคะ ลูกค้าค่ะ ตอนนี้นกอยู่ข้างหน้ารีสอร์ทนะคะอ่าตรงนี้เป็นทางถนนเข้ารีสอร์ทนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ติดถนนนะคะ ถนนตรงนี้เขาเรียกว่าถนนโยธาธิการนะคะ ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ อ่า นะคะ ติดถนนลาดยาง อันนี้มีโครงการที่จะขยายถนนไปถึงเสาไฟฟ้าจะขยายเป็นสี่เลนนะคะตอนนี้เป็นสองเลนอยู่นะคะนะคะ จะนู่นหลักเสาไฟฟ้าฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ลูกค้ายิงยาวมาถึงนี่เลยนะคะ จะเห็นมีรถวิ่งตลอด นี่ค่ะ คืออันนี้คือรีสอร์ทเลยนะคะ ลูกค้า รีสอร์ทมีทั้งหมดหกหลัง อันนี้นกถ่ายด้านหน้าถนนนะคะ อ่า หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างแปดสิบห้าเมตรนะคะ ลูกค้านะคะ แปดสิบห้าเมตรเลยค่ะ ห่างจากถนนไฮเวย์นะคะ ตรงนั้นคือสี่แยกนะคะ สี่แยกบ้านพริกบ้านนานะคะนะคะ จากถนนไฮเวย์เข้ามานะคะ เพียงแค่สองร้อยเมตรนะคะนะคะสี่แยกนะคะ ตรงนั้นคือถนนไฮเวย์ที่จะไป นครนายก ไปกรุงเทพไปสระบุรีวิ่งขึ้นสายเหนือสายอีสานได้หมดเลยนะคะ นะแล้วก็ตรงเข้ามาตรงนี้โยธาธิการนะคะ เข้ามาเพียงแค่ สองร้อยเมตรนะก็จะเห็น นี่เลยค่ะ เห็นรีสอร์ทเลยค่ะนะคะ ผมวิวทุ่งนานู่นนะคะ เห็นรถวิ่งไหมคะถนนไฮเวย์ นั่นนะคะ ที่ข้างๆเป็นที่จัดสรรแบ่งนะคะ นะคะ ไปค่ะนกพาไปดูข้างในค่ะ พื้นที่ขนาดนะคะสองไร่นะคะสองไร่นะคะ จะมีอ่าเป็นบ้านน็อกดาวน์หรือเป็นห้องพักนะคะหกหลังนะคะ คือเจ้าของท่านท่านเกษียณแล้วนะคะ ท่านอายุเยอะแล้วท่านอยากจะวางมือนะคะ ลูกค้าคะ คือท่านทำเองทุกอย่างเลยดูสิท่านสะอาดมากเลยท่านเป็นนายทหารเก่านะคะ ดูสิ กระทั่งแบบว่าถนนหรือดินที่เข้ามาเนี่ยนะคะไม่มีหญ้า รกหรือว่าขยะแม้แต่ชิ้นเลยนะคะ นี่ล้อมรั้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศนะคะนี่ด้านข้างจะเป็นทุ่งนานะคะ รุ่นมานู่นถนนไฮเวย์นะคะ จากถนนไฮเวย์ไม่แค่สองร้อยเมตรเนี่ยเราจะเห็นรถวิ่งเยอะๆนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้ผักพื้นเอ่อพื้นครัวนะคะ นี่ติดลาดยางแบบนี้เลย จะได้ยินเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลานะคะ เพราะว่าติดถนนหลักนะคะ ถนน ถนนหลักโยธาธิการเลยจากถนนไฮเวย์สี่เลนมาแค่สองร้อยเมตรนะคะ เป็นทางเชื่อมต่อนะคะ เป็นทางจากนครนายกกรุงเทพนครนายกแก่งคอยเข้ามานะคะ พาไปดูพื้นที่นะคะ แล้วเขาจะมีสวนสวนผลไม้นะคะ อ่า อันนี้บ้านหลังที่หนึ่งนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวนกพาเข้าไปดูในห้องกันนะคะ ไปดูในห้องกัน อ่า หลังที่สองนะคะ มีหกหลังนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะ มีมะยงชิด มีมะม่วงนะคะ โห ร่มเย็นค่ะ ร่มเย็นนะคะ ใครแวะผ่านไปผ่านมาแวะมาพักเหนื่อยได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกล อ่ะเดี๋ยวนกพาขึ้นไปดูในห้องกันนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เป็นสไตล์แบบว่าทรงไทยนะคะ อ่า ไปดูในห้องกันนะคะ นี่ น่ารักไหมคะ อันนี้เจ้าของทำเองหมดเลยค่ะ ที่เห็นเนี่ย อย่างที่นกแจ้งให้ทราบนะคะ ท่านคือท่านเป็นคนเป็นนายทหารเก่า คือทหารท่านก็รู้อยู่เนาะ เขาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก คือลูกจ้างทำไม่ถูกใจอะเนาะ คือมันไม่สะอาดไม่เป็นระเบียบนะ ท่านก็เลยลงมือทำเอง พอท่านลงมือทำเองปุ๊บ ลูกค้าท่านก็เยอะเนาะ เออ ท่านเอาใจใส่นะคะ ท่านก็เลยอยากจะวางมือ ลูกหลานก็บอกว่า คุณพ่อขาคุณพ่ออายุเยอะแล้ว ปล่อยวางมือเถอะ ท่านก็เลยปล่อยขาย หกล้านห้าค่ะ หกล้านห้านะคะ มีแอร์นะคะ อ่า นี่เลย มีเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะลูกค้า โอ๊ย ตายแล้วฮะ นะคะ ห้องน้ำนะคะ นี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะ น่ารักจังเลย มีทีวีหมดเลยนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า นะคะ นะคะ เดี๋ยวนกพาแล้วก็จะมีเอ่อตรงนู้นนะคะจะเป็น บ้านหลังนี้คือเป็นห้องรับรองห้องสำหรับว่ามาทานกาแฟนะคะเป็นห้องรับรองลูกค้านะคะส่วนบ้านหลังนู้นสีสีส้มนะคะสีส้มคือเป็นบ้านพักของเจ้าของนะคะเอ่อถ้าเช่าเจ้าของคนใหม่เข้ามาก็สามารถพักได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะนะคะ ถ้าอยากมีรายได้พิเศษนกแนะนำว่าให้เปิดเป็นร้านร้านกาแฟจุดเช็คอินได้เลยค่ะเพราะว่าบรรยากาศน่าทำค่ะนะคะ ค่ะทางนี้ก็จะมาเป็นโซนของเป็นบ้านพักนะคะนี่คือบ้านพักของท่านเจ้าของเองนะคะ ถ้าเจ้าของท่านใหม่มาก็ไม่ต้องแบบ มาสร้างอะไรแล้วนะคะมีบ้านพักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีรีสอร์ท ที่สามารถดำเนินธุรกิจได้เลยนะคะ ถ้า ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมทำเป็น อ่าจุดเช็คอินเปิดร้านกาแฟได้เลยนะคะนกแนะนำว่าได้เลยเพราะว่าติดถนนโยธาธิการถนนลาดยางห่างจากสี่เลนไฮเวย์แค่สองร้อยเมตรรถวิ่งผ่านตลอดเวลานะคะ เพราะจะมีพื้นที่ให้เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ค่ะจากบ้านหลังนี้บ้านเจ้าของสีชมพูนะคะแล้วบ้านหลังนี้นะคะ อ่านี่ค่ะเขาจะมีกล้องวงจรปิด มีไฟสว่างให้เรียบร้อยนะคะบ้านหลังนี้จะ เขาเรียกว่า อ่าจุด รับจุดดำรองหรือจุด ดื่มกาแฟสำหรับลูกค้านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะนี่นะคะ ลูกค้าก็สามารถมา เอ่อมาดื่มมาทานเอ่อมา meeting ห้องรับรองตรงนี้ได้นะคะตรงนี้หนึ่งหนึ่งห้องนะคะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ค่ะ แล้วด้านหลังก็มีสวนนะคะ จะมีสวนเป็นพวกอ่ามะยมชิดนะคะขนุนนะคะ แล้วก็โอ้โหมะนาวดกมากนะคะนะคะจะมีสวนหย่อมสวนผลไม้พื้นที่ว่างให้อีกนะคะยังประมาณสิบกว่าต้นนะคะลูกค้ามะยมชิดมะม่วงขนุนนะคะประปนกันไปนะคะ แล้วก็พืชผักสวนครัวนะคะลูกค้าค่ะ พิกัดนะคะบ้านพริกบ้านนาติดถนนโยธาธิการลาดยางเลยนะคะสองไร่นะคะบ้านพักสำหรับน็อกดาวน์หกหลังนะคะบ้านรับรองนะคะหนึ่งหลังแล้วก็บ้านพักเจ้าของ หนึ่งหลังนะคะเพียงแค่หกล้านห้ารวมภาษีรวมโอนเลยค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มองหารีสอร์ทขนาดเล็กราคาถูกๆ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ติดถนนลาดยางโยธาธิการห่างจากสี่เลนไฮเวย์แค่ สองร้อย เมตรนะคะ พร้อมเข้ามาทุกอย่างในนี้ที่ถ่ายทำได้หมดเลยนะคะ หกหลังนะคะรีสอร์ทนะคะพร้อมอุปกรณ์ที่เห็นนะคะ แล้วก็บ้านพักเจ้าของหนึ่งหลังที่สร้างอย่างถาวรนะคะ ห้องรับรองมีอุปกรณ์พร้อมอีกหนึ่งหลังนะคะ พร้อมกับผลสวนผลไม้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ ลูกค้าคะอยู่บ้านพริกบ้านนานะคะ ติดโยธาธิการนะคะหกล้านห้าครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ รีบๆมาเลยค่ะก่อนจากการวันนี้นกขอฝากช่อง YouTube นะคะแม่นกที่ดินสวยแล้วก็เพจที่ที่ดินราคาถูก by แม่นกนะคะ รีบรีบด่วนนะคะ ของดีมีน้อยหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ใครมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม นะคะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ